นับจากปัจจุบันก็ปาเข้าไปตั้งสี่ร้อยปีแล้ว ในประเทศที่อยู่ในทะเลเหนือ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อมองบลังโนแลน เขาเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ เรื่องการเดินทางของโนแลนประหลาดพิสดารมาก จนบางครั้งฟังเหมือนเรื่องโกหกเลยทีเดียวละ หลังจากการเดินทางครั้งหนึ่ง โนแลนก็ได้ไปรายงานต่อพระราชาว่า ข้าได้เดินทางไปในทะเลอันกว้างใหญ่ พบเกาะที่มีโบราณสถานทองคำขนาดใหญ่เท่าภูเขาขอรับ พระราชาได้ฟังดังนั้น ก็พาทหารสองพันนายออกเดินทางไปในทะเลเพื่อหาเกาะนั้น หลังจากเดินทางต่อสู้กับทั้งพายุและสัตว์ร้ายนานาชนิด ในที่สุดก็เหลือเพียงตัวพระราชา โนแลนและทหารหนึ่งร้อยนายที่บรรลุถึงจุดหมาย แต่ทว่าพระราชาและพวกกลับไม่พบทรัพย์สมบัติอะไรเลย โนแลนจึงถูกสั่งประหารเพื่อเป็นการลงโทษที่โกหกคำโต คำพูดสุดท้ายก่อนตายของโนแลนคือ ใช่แล้ว ทองคำมหาศาลนั่นต้องจมลงไปในทะเลแน่ แต่พระราชาและเหล่าทหารไม่เชื่อคำพูดของโนแลนอีกต่อไปแล้ว โนแลนน่ะคงโกหกจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแน่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของนิทานทะเลเหนือ ที่มีชื่อว่า โนแลนจอมโกหก
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่ามองบังโนแลนหรือโนแลนจอมโกหกจากเรื่องวันพีชและตอนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ